ต้นแม่พันธุ์พุทราสามรสแสงทองครับ ใช้ตอพุทราป่านำมาทาบนะฮะนี่คือต้นแม่พันธุ์เลยครับ ถุงเล็กนะฮะทาบติดดีแล้วนะครับนี่กำลังจะตัดกันนะครับตัดลงจัดส่งได้ครับ